บ๊ายบายคนงาม
สวัสดีครับ ผมซายวัดไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ครับผมพี่น้องมื่อนี้ผ้า ทีมงาน สาวๆบ้านหนองเผือผมมาเซาชุดไปแข่งกีฬาครับ ถือป้ายถือดำมาเยอะอย่างหลายอย่างครับผม ครับอยู่บ้านผืออยู่ร้าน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 คู่ยังกู ร้านอาจารย์เอี่ยมครับผมพี่น้องร้านอาจารย์เอี่ยมอ่าอยู่อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ครับผมภาพบรรยากาศสดๆ
ฮัลโหลจ้า
สีม่วงค่ะ
ของไอ้ผู้ชายก็เหมือนกันนะม่วงขาว
ครับผม หันให้ดูสีสวยไหมข้างบนจะข้างบนจะไม่โป๊นะครับข้างบนจะเป็น bodysuit สีเงินกันโป๊ให้เป็นเลี่ยมๆเหมือนกันเนี่ยจะเป็นเสื้อแขนยาว โอเคไหม อ่ะเซตนี้เนาะ
ไม่ได้เป็นสีเดียวกัน
เนี่ยแล้วก็ใครอีก
ป้ายค่ะป้ายโรงเรียน
ถ้าถ้าโรงเรียนจะใส่แบบไหนชุดไทยชุดอะไร
ชุดไทยค่ะ
ชุดไทยชุดไทยมันอยู่ข้างล่าง
ของผู้ชายด้วยนั่น
ครับผู้ชายถืออะไรครับ
พระบรม
พระบรมพระบรมพระพระพระบรมก็ไปข้างล่างชุดอยู่ข้างล่าง
เออ
เอออันนี้ชุดดรัมเมเยอร์ เรียบร้อยดีไปใส่แป๊บนึง
โอเค
อันนี้นี่คืองามใช่นี่
ฮะสีม่วงบักมากกว่าละคนใส่นะชอบไหมลองสิ
เดือนหน้าเขาเอาอันนี้
ดู
ลองมึง
ลองเลยลองเทียบตัวเลยลูกลองส่องกระจกดูชอบอ่ะคนคนหนึ่งใส่สีนี้คนหนึ่งใส่สีนี้แล้วเลือกว่าหนูชอบตัวไหน
มาตัวนี้ค่ะ
อ่ะไม่ก็คือว่าชอบไม่เหมือนกัน
เออ
อ่ะลองพี่เวทจะเทียบให้ดูว่า
เอาไปมันคือกันตัวแล้วว่ามันคือกัน
ใช่ฮะ
สองคนนี้
หนูชอบตัวไหน
ตัวไหนสวย
ที่เราว่าตัวนี้แหละมันทองมันจะเล่นแดดทรงทรงก็สวยด้วย
แต่ว่าชุดนั้นงามดอกไม้เออเอาชุดนั้นล่ะโอ้แม่สิเก็บนี่ล่ะ
อันอันนี้น้องยังครับนี่
น้องปลาจ้ะ
น้องไปจ้าไอ้ยะน้องไป
ชุดนี้ว่ะ
อันนี้นะครับน้องยังครับ
น้องดาจ้า
น้องดาว ไอ้ยะนั่นแหละ อันนั้นนะครับหันยืนเบิ้งหันน้องยังครับหัน
น้องเดือนจ้า
ไอ้ยะไอ้ยะอันนี้นะครับ ยืนหัวยิ้มหมุนหันน้องยังครับหัน
พริกไทยจ้า
ฮะ
พริกไทยจ้า
น้องพี่ไข่ไอ้ยะน้องพี่ไข่ไอ้ยะไอ้ยะ น้องพี่ไข่
เฮ้ยสุนี่
ผ้าผ้ากันมายังครับ
เศร้าสุดจ้า
มาเศร้าสุดเศร้าสุดไปเฮ็ดยังครับหัน
เป็นดัมเมเยอร์
เป็นดัมเมเยอร์
อันนี้ไม่นึงอันนี้
แข่งกีฬามืออะไรครับ เป็นดัมเมเยอร์นี่
เดี๋ยววันที่สามวันที่สิบสามจ้ะ
แข่งวันที่สิบสาม
แข่งทุกวัน
แข่งแข่งอยู่ไหนครับ
อยู่อยู่รวมมิตรจ้ะบรรณคานะคะ
มันนาคารวมมิตรไอ้เอื้อนพี่น้องมาเบิ้งน้ำแหน่
ไปเบิ่งในเด้อจ้า ไปเบิ่งในเด้อจ้า
ไอแม่เดินดาวเดินดำมาเจอแอลแข็งแข็งน่ะ